ผู้ว่าพิจิตรจั่วลมไร้เงานายทุนใช้แรงงานต่างด้าวระเบิดเขาพนมพาหาแร่ทองคำจนพรุนชี้มีคนส่งซิกก่อนถึงพื้นที่ ผู้ว่าเมืองชาละวันสั่งเจ้าหน้าที่เร่งลุยล่านายทุนใช้แรงงานต่างด้าวระเบิดเขาพนมพาหาแร่ทองคำจนพรุนเผยรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเกิดเขาถล่มทับดับรวมไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ศพยังไม่เข็ดเมื่อวานนี้นายพยนต์ อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนายอำเภอวังไทรพูนและกำลังอสฝ่ายปกครองกอรมนพิจิตรตำรวจและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบเขาพนมพาเขตหมู่เจ็ดบ้านเขาพนมพาตำบลหนองพระอำเภอวังไทรพูนจังหวัดพิจิตรเนื่องจากได้รับการร้องทุกข์ร้องเรียนจากชาวบ้านว่าเขาพนมพาแห่งนี้มีแร่ทองคำซึ่งที่ผ่านมาตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีก็มีชาวบ้านใช้จอบใช้เสียมขุดหาแร่ทองคำแบบภูมิปัญญาชาวบ้านบ้างก็พบและได้แร่ทองคำนำไปขายได้เงินเป็นกอบเป็นกำและมีเหตุการณ์ภูเขาถล่มดินทับคนตายในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ศพกระทั่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ประกาศห้ามและเคยมีการจับกุมผู้ฝ่าฝืนกฎหมายพรบป่าไม้พรบแร่และการกระทำผิดอื่นๆเนื่องจากเขาพนมพาอยู่ในเขตป่าไม้แต่เมื่อเหตุการณ์สงบฝ่ายบ้านเมืองไม่ได้เข้ามาตรวจหรือเข้มงวดก็จะมีชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่ลักลอบเข้ามาขุดหาแร่ทองคำบนเขาพนมพากันอีกจนเขาพนมพาหายไปเกือบครึ่งและเกิดเป็นหน้าผาและหลุมบ่อเต็มไปหมดแต่ล่าสุดที่เป็นเหตุให้ผู้ว่าพิจิตรต้องเดินขึ้นเขามาดูที่เกิดเหตุและตามล่าหาตัวผู้กระทำความผิดเนื่องจากมีชาวบ้านร้องทุกข์ว่ามีนายทุนใช้แรงงานต่างด้าวใช้วิธีระเบิดภูเขาหาทองเสียงดังสนั่นหวั่นไหวบ่อยครั้งโดยไม่ยำเกรงกฎหมายส่งผลให้ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างไรก็ตามเมื่อผู้ว่าพิจิตรและคณะขึ้นไปบนภูเขาพนมพาก็ไม่พบนายทุนหรือแรงงานต่างด้าวพบเพียงเครื่องปั่นไฟและอุปกรณ์ขุดเจาะภูเขารวมถึงอุโมงค์ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ที่นักแสวงโชคขุดเป็นหลุมเป็นโพรงเข้าไปในภูเขาเพื่อขนดินที่คาดว่าจะมีแร่ทองคำนำไปร่อนเพื่อหาทองคำบริสุทธิ์ซึ่งทำกันแบบเป็นล่ำเป็นสันและน่าจะทำกันมานานแล้วเพราะจะพบมีการตั้งศาลตายายตามความเชื่อโชคลางของนักแสวงโชคขุดทองอยู่หลายแห่งแต่การที่ผู้ว่าและคณะบุกไปยังที่เกิดเหตุครั้งนี้ไม่สามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้เนื่องจากเมื่อมีรถของคนแปลกหน้าหรือของทางราชการเข้ามาในพื้นที่ก็จะมีการส่งสัญญาณบอกคนที่ขุดทองอยู่บนภูเขาให้เร่งหลบหนีทำให้ยากต่อการปฏิบัติงานดังกล่าวนายพยนต์ อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรกล่าวว่าจะทำการตรวจสอบและหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีต่อไปและจะได้ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองตำรวจป่าไม้ให้ช่วยกันสลับสับเปลี่ยนเข้ามาตรวจตราเพื่อไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะดังกล่าวขึ้นอีกรวมถึงจะได้เร่งประชาสัมพันธ์ห้ามปรามชาวบ้านไม่ให้บุกรุกพื้นที่ดังกล่าวต่อไปอีกด้วย สืบจากข่าวรายงาน
ก็คงจะต้องปิดตั้งแต่ตอนนี้เลย เพราะว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้ๆจะมืดค่ำแล้ว เกิดเจ้าของทรัพย์สินที่เขาอยู่ข้างบนเนี่ยเกิดเกิดเขาอยากอยากจะได้ของคืนใช่ไหม เราก็คงไม่ยอมให้เขาขึ้นขึ้นไปนะถ้าเกิดถ้าใครผ่านเข้ามาตรงจุดเนี้ย ก็จะเป็นที่สงสัยแล้วว่าคุณจะขึ้นมาทำอะไรใช่ไหมเพราะว่าข้างบนก็ไม่มีบ้านเรือนไม่มีอะไร ใช่ไหม ถ้าเกิดคุณจะขึ้นไปเนี่ย คนข้างล่างนี่ก็จะรู้ ก็ได้คุยกับท่าน ท่านในอำเภอแล้วท่านในอำเภอก็จะสั่งการท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะว่าให้ปิดกั้นสถานที่เลยนะไม่ให้ใครเข้าไป ถ้าใครเข้าไปก็ต้องสอบถามใช่ไหมว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไร ซึ่งเป็นหน้าที่ของ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่อยู่แล้ว